สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจ Facebook ของบุญธรรมนำโชคนะครับ มื้อนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ กับคุณพ่อสัมพันธ์นะครับ คุณพ่อสัมพันธ์เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเด้อครับเด้อ ว่าคุณพ่อสัมพันธ์เพิ่นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขแบบใดเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคไว้เด้อครับเด้อ
สวัสดีครับคุณพ่อ ได้ยินแว่วๆแต่ว่าฝันดีฝันดี
กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มฝันอยู่บ่
ฝันมาจังไงล่ะพ่อ
ถามฝันได้บ่
ฝันว่าได้จับปลาคอกันยังวะ
ครับ
ปลาคอลอยมาหากันมันบืนขึ้นมาโคกนะ
ค่ะ
กามองว่าสิ จะหลุดมือก็บ่หลุดมือว่าซั่น
ปลาคอ
แต่ว่าสิตีว่าจังได
อ๋อ อันนี้ฝัน
แต่ว่ายายตีให้ล่ะยายตีว่า85เด้อเท่า
ว่า
ปลาเป็นแปด
ปลาคอเป็น7ก็ซั่น
อ๋อ
785เด้อ758ซั่นว่า นี่ล่ะเลขสิซื้อ
อ๋อ
โอ้สี่สามตัวเลยเนาะครับเนาะ
งวดนี้ ครับ
ที่ยังก็พ่อ
758
ฮะ
785บอก
785
อ๋อปลาคอนี่คือมันเป็นเจ็ดเขาเลยตีเป็นเจ็ด
มันมีเจ็ดครับเพิ่นเอาเจ็ดใส่ครับ
ปลานี่เป็นแปด
ปลาแปดมือก็หา
มือกับหา
ครับ
ตีแบบ สั้นๆเลยเนาะพ่อเนาะตีง่ายๆนะคะท่านผู้ชม
ตีง่าย ง่ายๆ บ่ได้ตียาก
ขนาดว่าฟันบดีเลยจับหอดป่าพี่น้อง
นี่แหละฟันก็ได้ จังว่าก็เห็นพี่เห็นน้องว่าเมื่อนี่เขาก็ฝันเมื่อคืนนี่ละ เลยบอกฝันตีเลยย้ายว่าซั่นดอก758
758
ครับ
758บอกคุณแม่
คุณแม่เพิ่นตีให้758
758นะคะท่านผู้ชม
แจ้งเว้าสู่เพิ่นฟังมื้อเช้านี่ล่ะเพิ่นก็เลยตีเสาเด้อลอตเตอรี่
ให้สั่งให้ซื้อลอตเตอรี่บอก
ครับ เพราะเพิ่นมักจังซั่น
อ๋อหาแล้วไปวันนี้
เพิ่นบ่ทันหาให้อยู่
บอก เอาพี่น้องผู้ใดเขามาฟังกะลองอันไปหาลอตเตอรี่จับหยิบจับใบเนาะอันนี้เป็นเสื้อแรกได้มากินก๋วยเตี๋ยวร้านคุณพ่อนะคะ
ครับเจ้าแรก ตั้งหัวหน้าเพิ่นมาพบปะกันเลยเลยคุยนำ
ค่ะ เนาะโอ้จะเป็นโชคแล้วมันนี้เนาะ
ครับครับ
ถือว่าเป็นโชคเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมนะคะ
โอ้แต่มันดอกคักๆคือสิคักเด้เนาะหัวหน้าเนาะ
ค่ะ
คือสิดังคักว่า
อาย้ำตัวเลขของ FC นะพ่อตัวใดก็ ตีไว้นะ
785
785นะคะเนาะเอาพี่น้อง
785เนี่ยเลขเพิ่นย้ายที่ให้ว่าหมู่เจ้า
คุณพ่อเป็นคนฝันคุณแม่เป็นคนตี
ครับ
คุณแม่เป็นคน
758 785สลับกันนี่เนาะครับเนาะเลขสามตัวนี่ละ
ครับ อยู่นี่ละ สามหน้าสามหลังอยู่นี่ละ
ครับ
อัน
เป็นปลาคอ
ครับ
เอา
ตีง่ายๆคุณแม่ว่าปลาเป็นเจ็ดปลาค้อนเป็นเจ็ดปลานั้นเป็นแปดมือจับมันเป็นหา
น้ำหา
785 758
อ๋อคุณพ่อคะสำหรับว่าผู้ใดที่มา อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮาซื้อว่าจะได้ก็ค่ะ หน้าบ้านเนี่ยนะ
เป็นร้านคุณแม่จะเพ่งเด้ออยู่นี่นะโรงเรียนครับ
เอาบอก FC นะคะเพื่อเข้าไก่มาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆไหม
พี่น้อง หิวเขาเหี้ยน้ำเขาแวะเขามาไปละ
ค่ะ
แต่ก๋วยเตี๋ยวย่ายจะเท่ง หรือว่ามีไอ้แขน
บ้านน้องแว้งบ่ครับ
เปิดได้6 ปีละตัวที่นี่
อยู่มุม อยู่ทางมุมใดพ่อจุด
มุมทางเขากับเขามาทั้งสีไงกับคนทั้งสายไงจำเอารถที่นี่ละ
โดดเด่นคือหมองใดแน่
นี่นาปั๊มน้ำมันเขาเนี่ยปั๊มน้ำมันเขาทั้งบ้านน้องแวงเขาเนี่ยละ หิวเขาหิวน้ำเขามาแวะ
ครับ
แวะกินแวะอยากครับ
มีทุกอย่างบ่ครับอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว
ครับ นี่ อาหารตามสั่งบ่มีที่แต่ก๋วยเตี๋ยวย่ายเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
อ๋อครับครับนี่จะก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
ก๋วยเตี๋ยวครับ เตี๋ยวแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ของหวาน
ครับ
ตบท้าย
จะเฮ็ดหลายอยู่เพิ่นมีสองคน
แห้งว่าหลายมีแต่เข่าต้องเข่านะ
ครับ
ก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เอาค่ะพี่น้องผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยู่ที่บ้านหนองแวงนะคะ อันผ่านมาทางโล่งสีทางไปสหัสขันธ์นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ
สี ไฟแว่นนี่ละ
ซอยโล่งสีพญายแว่นแล้วก็เลี้ยวซ้ายปั๊บตรงเข้ามาจะเป็นต้นไอ้
สันสา
สังสาใหญ่เนาะเอฟอัน
สาไงครับ
ใช่เขาเอ่ยว่าจะได้ต้นจามจุรีต้นจามจุรีใหญ่นะคะ
จามจุลีครับ
เป็นอย่างที่
อยู่
สาม
แยกบ่
สามเออ
ทางตั้งครับแยกประมาณนี้แหละปั๊มน้ำมันนาปั๊มน้ำมันครับ
สามแยก ค่ะ เป็นสี่แยก
มันจะสี่แยกที่ดอกสี่แยกอยู่เขาเลยสี่แยกไปซอยน้อย
เป็นสี่แยกโซเคพี่น้อง
ครับสี่แยกตัวเคครับ
สี่แยกโซเคเลยค่ะ แอดมากินน่าจะ2-3เทื่อแล้วว่ารสชาติอร่อยดีคิดผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนคุณพ่อเด้อพี่น้องเด้อถ้าแม่นว่าฟันก็บอก FC ในเด้อเพื่อก็โชคก็หมานำ
ครับครับ
เอาคุณพ่อฟันในจักมือนะครับอันนี้ฟันได้จับปลา
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ฟันใหม่ๆนี่ครับ
ครับเมื่อคืนก็มาแก้
คุณพ่อเพิ่นกับฟันใหม่ๆ
เพื่อนย่ายฟัง
ค่ะ
ก็เลยบอกตัวยายย่ายก็เลยตีให้
ครับ
ให้เขาเจ้าโชคหมานสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้ให้ถามเนาะค่ะว่าก่อนหน้านี้เคยฝันแล้วได้เป็นโตเป็นหยังบ่
ผมไม่เคยฝันเป็นตู่ครับมีแต่ตีเอา แต่ว่าก็เคยได้ก็มีแต่ว่าตีกัน
อ๋อ
ห้าถือข้าวอนล่ะ
โอ้แต่ว่าหังนี่ถือคือกัน
ครับถือเดี๋ยว
เนาะค่ะ
มันอยู่กับเดี่ยงมัน
เคยได้สามตัวตรงๆบ่ครับ
สามตัวก็เคยได้เยอะลอตเตอรี่มันเป็นลอตเตอรี่
ครับ เคยได้อยู่เนาะครับเนาะ
เป็นลอตเตอรี่
ฝันแล้วก็ซื้อเลย
เลขหน้าเลขหลังครับ
อ๋อ
คือ
ครับ
แสดงว่าขันเสี่ยงโชคนี่เพิ่นเน้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมแม่นบ่คุณพ่อ
ลอตเตอรี่สามตัว ครับมักเน้นทั้งรัฐบาลครับ
นะคะ
มักซื้อใต้ดิน ซื้อลอตเตอรี่ที่ใบซื้ออยู่ครับ มัน
โอ้มันมีหลายรางวัล
เงินลอยแลกล้านนะมักกันท่าน
อ๋อ นะคะเงินร้อยแลกล้านก็คือเราดีเลย
ลอยแลกล้าน
<laughs> เงินร้อยแลกล้านเนาะพอเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะ ติดตามรับชมนะคะกะ อยากก๋วยเตี๋ยวก็แวะมากินได้นะคะท่านผู้ชมอยู่ร้านของคุณแม่
จันเพ็งครับแม่จันเพ็ง
ยังก็ แม่จันเพ็งนะคะ บ้านหนองแวงนะคะ
มันน้องแว่ง ครับ
แวะเข้ามาโหลดพี่น้องทางไปสหัสขันธ์เลี้ยวซ้ายตรงโล่งสี อันของอัน เจ๊กแว่นเนาะพอเนาะ
ครับครับลุงตีเป็นเรื่องมันตีทะเลวัดนี้
นะคะเลี้ยวซ้ายมาปั๊บต้น จามจุรี
ครับ
สี่แยกโตเคอยู่มุมนี้เลยค่ะท่านผู้ชมพ่อย้ำตัวเลข3ตัวให้นะ
ครับ สามตัวป่ะครับ
3ตัวเมื่อกี้
785ครับ
78
785
ครับ785 758นี่แหละครับก็จับเบอร์เพราะว่า
ครับ
ปลามันเป็นแปดเนาะ
ครับ
ปลาก้อนเป็นมีเจ็ด
ครับ
เพิ่นได้เอาใส่เลยสามตัว มือก็เป็นหา
ครับ
ค่ะ
ตีง่าย
ค่ะ
3ตัวหนึ่ง785ผู้ใดติดตัด2ตัวก็7557 8558นะครับเนาะ
สามหน้าสามหลัง ลองมือข้ามันถือ
7887
ปากคอใหญ่
โอ้ยบ่คิดว่าสิได้คุยกับพี่กับน้องกับมัน
ครับ
โอ้ยคุยแน่ดีใจถ้าได้เดี๋ยวนี้แอดมินก็ดีใจได้คุยกับพ่อนะคะคิดว่า
น้ำหนากันครับครับ
คือเฮาสิมีโชคแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่เคยได้คุยกับคุณพ่อจักเทื่อนะคะ
ครับ
มากับนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปนะคะ
ครับ
เอาฝีมือ
ปกติพ่อฝันเนี่ยได้บอกไผบอกครับเนี่ย
มีแต่ย่ายครับ
อ๋อบอกก็ยาย
คุณยายเป็นคน
ฝันก็เล่าให้ยายฟัง
ครับ
ก็ให้ยายตีความฝันให้
ให้ตีก็ฟัน
โอ้
หาสุขโมันหมานสุขุสุขคนพี่น้อง
คุณพ่อเป็นคนฝันคุณยายเป็นคนตีเนาะครับเนาะสรุปแล้ว
คุณพ่อขอบคุณ
ขอให้
ครับผมครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะให้โชคให้หมานสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ขอให้ความฝันของคุณพ่อเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อพ่อเด้อจะได้มากินก๋วยเตี๋ยวอีก
ครับ ยังสิม่วนเนาะครับยังสิดังวะ
ครับ ครับ
มันน่าก็สิเที่ยวมาดูวะครับ
ครับ ผู้ใดเขามาติดตามก็อย่าลืมเด้อครับความฝัน
ครับ ว่าได้อัน ออกกับมายังมาเศร้าขนาด
แน่คุณพ่อยังก่อนครับเนี่ย
ก็สัมพันธ์ครับ
คุณพ่อสัมพันธ์นะครับ
พยาบาลโต
เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับคุณพ่อสัมพันธ์นะครับ
ได้มาตามความฝันมาดู คนฝันแม่น
เพิ่นฝันว่าได้จับปลานะครับจับปลาช่อนนะครับ
คุณพ่อเลี้ยงอัน
เพิ่นก็ตีความฝันเป็นตัวเลข785นะครับ แต่ว่าส่วนมากคุณแม่เป็นคนตีให้นะครับคุณพ่อเพิ่นบ่ได้ตีเองหรอก อ้าวคุณแม่ไปได้แล้วแล้วแต่มาก๋วยเตี๋ยว พิจารณาไปด้วยครับเด้อความฝันของคุณพ่อสัมพันธ์นะครับ785นะครับ นี่เป็นรัฐบาลไทยในงวดวันที่16 เมษายน 2566 นะครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในปีใหม่สงกรานต์ฉลองสงกรานต์ในสนุกสนานเด้อครับเด้อในปี 2566 นะครับแอดมินก็ ขออวยพรท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอโชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ